มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาค เช่นเคยนะคะ วันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านก็จะพาเราลงพื้นที่ ไปติดตามทุกข่าวสารที่เกิดขึ้น ทั่วทุกแวดวง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จะเป็นเรื่องไหนอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ที่โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชน จังหวัดบุรีรัมย์ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่พบปะผู้ประกอบการนายจ้างและแรงงานต่างด้าวครับ ติดตามการดำเนินงานด้านการบริหารแรงงานต่างด้าวในส่วนภูมิภาค โดยห้าเสือแรงงานคือแรงงานจังหวัดรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการ จัดหางานจังหวัด แนะนำการจ้างแรงงานต่างด้าวตามกฎหมาย พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด เพิ่มทักษะให้แรงงานผ่านกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดให้ความรู้ด้านกฎหมาย คุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน ประกันสังคมจังหวัดให้บริการด้านสิทธิประโยชน์และดูแลแรงงานที่ประสบอันตรายจากการทำงานครับ ทั้งห้าเสือบริหารจัดการแรงงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งภาคธุรกิจและแรงงานครับ ที่วัดโคกศรีสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา นายชัยยะทองกระโทก นายกอบตศรีสุข พร้อมด้วยผู้นำชุมชน พ่อค้าประชาชน ร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตซอลต้านภัยยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันแบ่งเป็นสี่ประเภทนะครับ ประถมศึกษา ประชาชนหญิง อาวุโสชาย และประชาชนชาย มีนักกีฬาในพื้นที่ตำบลศรีสุข ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน สี่สิบเก้า ทีมครับ
ประชาชนในตำบล มีความสมัครสมานสามัคคีทุกหมู่บ้านร่วมเข้าการแข่งขัน เนื่องจากกระตุ้นเศรษฐกิจและห่างไกลยาเสพติด
พร้อมได้รับเกียรติจากพันจ่าอากาศโทสมพงษ์หมั่นสาร นายอำเภอจักราช เป็นประธานมอบถ้วยรางวัลให้กับทีมผู้ชนะครับ
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะที่จะทำให้ทุกๆทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนประชาชนนะครับได้ห่างไกลนะครับจากสิ่งที่ เป็นอบายมุขแล้วก็หันมาร่วมกันเล่นกีฬามาเชียร์มาแข่งขัน
ต้นแบบตำบลเข้มแข็งห่างไกลยาเสพติดครับ
Okay.
ที่สำนักงานประกันสังคม สสไอ รัชนกศรีนอก เข้าพบคุณมรศรีใจรังสี เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม จี้ให้เปิดเผยข้อมูลการใช้จ่ายงบประมาณในหนึ่งสัปดาห์ พร้อมสอบถามการควบรวม สาม กองทุน บัตรทองประกันสังคม และสิทธิข้าราชการ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีการหารือจากผู้แทนทั้งสามฝ่ายครับ
ท่านรองนายกพิชัยชุนหวชิระก็กรุณามาเป็นประธานในการหารือกันสามฝ่าย ก็คือมีกรมบัญชีกลาง ซึ่งในส่วนนี้กรมบัญชีกลางต้องเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วย ทางสปสช.และประกันสังคมเราก็จะมีการหารือกัน แล้วก็คุยกันว่าเราจะมาร่วมกันในมิติใดได้บ้าง
ส่วนการสรรหาบอร์ดแพทย์ประกันสังคมที่บินไปดูงานต่างประเทศบ่อยๆเพื่อแนะนำปรับปรุงการให้บริการการแพทย์ของประกันสังคมก็ให้สิทธิผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายฝ่ายครับ
บอร์ดแพทย์นะครับของประกันสังคมได้หมดวาระไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะนี้ตัวผมเองกับท่านปลัดกระทรวงแล้วก็ท่านเลขาประกันสังคมเรากำลังเฟ้นหา แต่แน่นอนครับ สิ่งที่ผมรับปากทางประกันสังคมก้าวหน้าว่าผมให้สิทธิ์เขาสามซีท ผมจะให้สิทธิ์และผมยืนยันเหมือนเดิม และเขาส่งชื่อมาให้ทางผมเรียบร้อยแล้ว
สัปดาห์หน้าติดตามการหารือควบรวมสามกองทุนสิ้นเดือนมีนาคมติดตามรายชื่อบอร์ดแพทย์ประกันสังคมชุดใหม่ครับช่วงถามแรงตอบแรงถามต่างด้าวตามตะเข็บชายแดนเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลตามชายแดนใช้สิทธิอะไรฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตอบมีสองลักษณะครับ
แรงงานต่างด้าวถามว่าเขาได้สิทธิ์ไหม เขาได้สิทธิ์ครับ เพราะเขาจ่ายเงินเข้าประกันสังคมตามมาตราสามสิบสาม คุณได้สิทธิ์รักษาพยาบาลเหมือนคนไทยทุกประการ
ส่วนต่างด้าวเฉยๆก็ใช้สิทธิมนุษยธรรม
ด้วยคำว่ามนุษยธรรม เราก็ต้องดูแลรักษาพยาบาล เราจะปล่อยให้เขามานอนดิ้นแล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าคุณหมอผมเชื่อว่าคุณหมอทำไม่ได้ นี่ก็คือจรรยาบรรณของแพทย์ จรรยาบรรณของกระทรวงสาธารณสุข ที่ปัจจุบันนี้เราต้องแบกรับภาระปีหนึ่งเป็นพันล้านนะครับ ไม่ได้น้อย
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูนติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน